รรมสร้างสรรค์เพื่อเมืองที่น่าอยู่ คือการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง โดยกิจกรรมต่างๆ นั้น เป็นกิจกรรมที่เน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม เสริมสร้างทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพ และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
สำหรับในส่วนของคอทีมที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เข้าไปสู่ระบบกระบวนการอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนเอง คนในชุมชนเองนะครับ แล้วพวกนี้ก็เหมือนกับลูกหลานคนในชุมชน เวลามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกโดยตรงๆนะครับ เราก็รับความคิดเห็นต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ สูงสุดแล้วสามารถตอบสนองต่อชุมชนได้
และนี่คือความเข้มแข็งของชุมชนที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยมีการขับเคลื่อนด้วยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น อีกทั้งแรงสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยทำให้นวัตกรรม1+10 เป็นนวัตกรรมที่สร้างสรรค์และพัฒนาให้ตำบลวังน้ำเย็น เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างแท้จริง